สวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้เราได้มาดำน้ำดูปะการังกันนะครับผม เราได้มาสำรวจใต้น้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะฮะ เอาละครับผม สิ่งแรกที่เราเจอนะครับผมซากเรือนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น ห้องนะครับใต้มหาสมุทรนะครับผม เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัตินั่นเอง โอ้โห เหมือนใครแอบมองเราอยู่นะฮะ โอ้โห เราจะรอดหรือไม่นะฮะไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับผมก็ได้ มาอยู่บนเรือนะฮะ เป็นที่เรียบร้อย เราไปไหนต่อ เดี๋ยวเราต้องไปทัวร์รอบเรือกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง อ้าว โอเคนะฮะ สวัสดีเพื่อนนะฮะ เดฟนะฮะเดฟบอกว่า ประสานงาน ประสานงานนะไม่ใช่ดิ ก่อนที่เราจะถึงเรื่องมีบางอย่างที่เราต้องดูบนเรือนะฮะ โอเค เราต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่บนเรือนะฮะ เดฟเขาบอกว่าอย่างนี้ ต้องทำความสะอาดอีกแล้ว โอเค เราต้องไปทำความสะอาดบนดาดฟ้าของเรือนะฮะ เดี๋ยวไปกันเลยฮะ ทำความสะอาดอีกแล้วไปฮะทำความสะอาดทั้งหมด7จุดนะฮะ โอเคครับ โอเคครับเราก็มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้ว โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับผมกดจะวิ่งครบ7จุดนะฮะ เรียบร้อย โอเคนะฮะเขาเรียกเราเข้าไปข้างในแล้วนะฮะ ข้างในไหน ข้างล่างเหรอ โอเค เขาให้เราไปหาข้างล่างนะฮะ ตึ๊ด โอเค ว่าไงเดฟ นายมีอะไรให้ฉันช่วยเหลืออีกบ้าง ตอนนี้ คุณต้องเช็คห้องน้ำ โอ้โหให้ผมเช็คห้องน้ำอีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ห้องน้ำอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่ น่าจะห้องนี้ โอ้โห นี่มันแมลงสาบอีกแล้วนะนี่ เดฟ นายจะให้ฉันกำจัดแมลงสาบอีกใช่ไหม จริงๆด้วย โอ้โห นี่มันชักโครก ฮะ ต้องทำความสะอาดชักโครกอีกเหรอ โอ้ นี่เราจะมาดำน้ำหรือว่าเราจะมาเป็นคนใช้กันแน่ครับเนี่ย เรียบร้อย เดฟ ฉันมาดำน้ำ ฉันไม่ได้มาล้างห้องน้ำนะ ให้เราไปล้างมืออีก มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้ฉันเพิ่งล้างห้องน้ำมาเอง เดี๋ยวดูว่าเดฟจะใช้อะไรเราอีก ตอนนี้คุณจะต้องเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับการดำน้ำ คือแบบว่าจะดำน้ำอ่ะ หาอุปกรณ์เตรียมไว้เลยไม่ได้หรอ ต้องให้เราไปเก็บ โอ้โห เสียเวลามากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะข้ามไปชิ้นสุดท้ายเลยแล้วกัน โอเคครับผม เราก็มาเก็บชิ้นสุดท้ายที่จะเตรียมตัวไปดำน้ำกันแล้วนะฮะ เดฟ ฉันเก็บเสร็จแล้ว โอเค ออกไปข้างนอกกันเถอะ ได้ โอเคครับ ไปฮะ เรียบร้อย มาอ่านคำแนะนำการดำน้ำกันก่อนเถอะ โอเค ระวังระดับออกซิเจน ระวังสัตว์ป่า ระวังสัตว์ป่าเยอะมาก แล้วก็อันตราย เอ้า คือนายจะไม่ไปกับเราใช่ไหม โอเคได้ ฉันก็พร้อมแล้ว โอเค คือนายจะดูจากฉันจากอะไรอะ โอ้โห นี่นายจะดูแท็บเล็ตสื่อสารกับฉัน ตอนที่ฉันอยู่ในน้ำนะเนี่ย โอเค ฉันจะเชื่อนาย ฉันจะลงไปในน้ำ ไปฮะ ทางไหนอะโดดเลยเหรอ monster แช่แข็งอะไรวะเนี่ย อึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ โอเค ได้ยินครับผม โลกใต้น้ำนี่มันช่างงดงามจริงเนี่ย มองเห็นแว่นตานะฮะ ผมมองเห็นแว่นตา โอเคเขาให้มองไปรอบๆ โอเคฮะ ให้เราสำรวจใต้น้ำนะฮะ สวยอยู่นะ ผมว่า รอยแยก ภูเขาไฟปะเนี่ย คืออะไรอะ ฉันคิดว่าคุณเพิ่งค้นพบเห็ดชนิดใหม่ เดี๋ยวก่อน เห็ดไหนเอ่ย เห็ดเมื่อกี้นะ โอเค ใช้ฉันเก็บเห็ดอีกแล้ว นี่นะฮะ เห็ดอันนี้ โอ้โห เก็บ8อัน โอเค อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ไปฮะ เราต้องเก็บเห็ดให้ครบ 8 ชิ้นนะฮะ โห แล้วประเด็นคือในน้ำอ่ะมันเร็วไม่ได้ทุกคน คือมันต้องค่อยๆโห กว่าจะถึงแต่ละชิ้น โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดไป อย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคครับเราก็มาถึงเห็ดดอกสุดท้ายกันที่เรียบร้อย เอาละฮะเราก็ได้เก็บเห็ดกัน หมดแล้วนะฮะ แล้วเรา คืออะไร ดูไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรือเหรอ คุณมาใกล้มันได้ไหม ตรงไหนอ่ะ ตรงนู้นโอ้โห ให้เราไปตรงนู้นอีกไหนอ่ะ จะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้โหเราต้องแบบว่า ค่อยๆผมว่าน่าจะเป็นห้องที่เราเจอตอนแรกแน่เลยที่เราเก็บเห็ดอ่ะ นั่นไง จริงด้วย มันคือห้องอะไรกันเนี่ย ถ้ำ แต่ทำไมประตูถึงปิดกั้น มันมี กลิ่นเหมือนขุมทรัพย์เราต้องหาทางเข้าไป ฉันคิดว่า จะกลับไปเอาวัตถุระเบิดนะฮะ โอเค นี่เราต้องระเบิดถ้ำกันเลยใช่ไหมเนี่ย ไปครับ ขึ้นยังไงเอ่ย โอเคฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหา ที่วางระเบิดกันนะฮะ โอเคฮะอยู่นี่นะฮะ อันนี้คือระเบิดนะฮะเราต้องเอาไประเบิดถ้ำนะครับ โอเค เราได้ระเบิดมาแล้ว นายทำได้ดีมาก โอเคฮะ เราได้ดำลงไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะเอาระเบิดไปติดตั้งอยู่หน้าถ้ำนะฮะ หยุดอะไรอะ เฮ้ยระเบิด เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนะฮะ โอ้โห เข้ามาแล้วนะฮะ อุ้ย ทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห มันมีนี่ด้วย มีขุมทรัพย์อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะฮะ อุ้ย เอ๊ะ มันมีขุมทรัพย์อ่ะ มีเพชรอ่ะ มีเยอะมาก เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วเหมือนมันมีอะไรอยู่อ่ะ ข้างๆอ่ะ ไข่อ่ะ อุ้ย มาแล้วตอนนี้เถอะ ใครมา เนี่ยมันมีอะไรด้วยอ่ะ เอ้า คนให้มันให้เราหาสมบัติอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเอาสมบัติก่อน เนี่ยโหเนี่ยไข่อ่ะ ทุกคน เป็นไข่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราหยิบสมบัติกันฮะ โอเคฮะ ได้มาแล้ว เพชรเก็บได้ไหมอุ้ย เก็บได้ด้วย หนึ่งอันนะฮะ ทั้งหมดสี่มี4ชิ้น 2 3นะฮะ อันที่4ครับ โอเค โอเค เราต้องรีบกลับไปแล้วนะฮะ รีบกลับไปก่อน เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนเสียงอะไรอ่ะ เขาบอกให้เราซ่อนตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ซ่อนยังไงอ่ะ เฮ้ย ข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าพึ่งนะ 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 ซ่อนตัวก่อน ซ่อนตัวก่อน เอ้ย ซ่อนก่อนแป๊บนึง 4 3 2 โอเค ให้เราซ่อนตัวจากอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย มันน่าจะเป็นสัตว์ที่เขาบอกว่า อยู่ใต้น้ำอ่ะ แล้วประเด็นคือเมื่อกี้เราเพิ่งเจอไข่มันละ โอ้โห ได้ยินโอ้โหทั้งได้ยินทั้งเห็นชัดเจนเลย โอเคเขาให้เรากลับไปนะฮะ กลับไงนี่จะโผล่มาไหมเนี่ย หลีกเลี่ยงนะโอ้โหออกซิเจนก็จะหมดอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย วิ่งวิ่งยังไงล่ะทีนี้4 3 2 1ทันไหมทัน โอ้โหเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยออกเรือก่อน เฮ้ยแป๊บนึง ข้างใน มันโกรธมากเลยทุกคนเราต้องรีบหนีแล้วไปครับ ออกมาได้นะฮะ โอ้โห เราได้ออกมาเรียบร้อยแล้วฮะ เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าฮะการดำน้ำของเราในครั้งนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมดูคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ